We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what coulda happened or what coulda been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to newer things, but we got history. Put my feelings all aside, don't know how to make it right. Pictures popping on my mind, all these occasions, let's work it out with me. I don't think it hurts to give another try on it. We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what coulda happened or what coulda been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me. Didn't come.
สวัสดีครับ ผมช่างตู่ช่างตู่รัศดาภูเก็ต ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพามาชมดีมซูเปอร์คัพห้าสิบสามล่างเดิมนะฮะทรงเชง ก็ที่เขาเป็นกระแสกันนั่นแหละ ก็นี่แหละครับ เอ่อ คันนี้ล่างเดิมวาล์วเดิมนะฮะ ก็พอวิ่งได้พอวิ่งได้ก็เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวผมเอาให้ชมคลิปตอนไปวิ่งกันนิดนึง แล้วเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังว่าอะไรยังไงนะ ก็โอเคครับก็ได้เห็นคลิปกันไปบ้างแล้วนะครับ บางส่วนก็คันนี้จะวิ่งอยู่พันเมตรนะ วิ่งอยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบหก ร้อยห้าสิบเจ็ดนะ จี พี เอส นะครับ อ่า ก็ผมคิดว่าก็โอเคนะครับ สำหรับผมวิ่งได้ห้าสามล่างเดิมกล่องเปิด ก็ครับ นั่นแหละ มันก็มีดราม่ากันบ้างอะไรบ้างเงี้ยฮะ ก็ว่าห้าสิบสามขี้โกงบ้างอะไรบ้างครับ ก็ผมก็เออนะ ก็เขาทำไม่ได้เราทำได้เนาะ ก็อย่างว่าครับ ก็นี่แหละ อืม ผมผมก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ห้าสิบสามล่างเดิมวาล์วเดิม แล้วก็แผงคอก็ยังหนักอยู่นะ แล้วก็แฮนด์ก็ยังเป็นแฮนด์เดิมแต่ตัดไล่เอานะ แล้วก็ ไม่มีอะไรจริงๆเลยฮะคันนี้แล้วก็กล่องเป็นกล่องเดิมจูนนะที่ผมจูนเอง ก็ ผมว่าพอได้นะ ก็พอได้ครับ ก็ไม่ได้แอดอาร์ตอะไรครับน้องๆอ่าเป็นไงอ่ะ ก็ ถ้าเกิดว่าวันไหนใครอยาก ให้ผม แกะเครื่องลูกนี้ให้ดูให้ผมถ่ายให้ดูก็ คอมเมนต์เอาไว้ข้างใต้นะครับใต้คลิปได้เลยก็ ส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เดี๋ยวผมให้ชมฟังเสียงกันนิดนึงดีไหม นะผมว่านิดนึง อ่ะตากล้องเข้ามา เบิ้ลไม่ได้นะน้ำมัน อี แปดห้า รอแป๊บ เป็นยังไงบ้างครับคนดู อ่าผมก็ว่าเสียงเร้าใจดีนะ ก็ ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็ ต้องขอจบรีวิวรถคันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินคนดูจะเบื่อเอาแล้วก็เป็นคลิปหน้านะเดี๋ยวผม มา รื้อเครื่องให้ดูนะว่า ทำอะไรไปบ้างคันนี้นะก็ วันนี้ ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วยวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ